โอ้
ธรรมดาครับท่านนี่ขึ้นไม่ได้แล้วงาน
โอ้ครับ
ท่านนี่คันหนึ่งที่เลย
ครับ โอ้ ลึกนะ แม่นบ่ครับ โอ้ เบาเบาเด้อเบาเด้อ อย่าลงเด้ออย่าลงไป โอ้ย โอ้สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มซิ่งครับ โอ้ โอ้ยครับพี่น้อง หวาดเสียวแฮง โอ้ โอ้ สายโหดครับ โอ้ย มาบ่ได้ มาบ่ได้ อย่ามาหม่องเก่าเด้ จิกเบิ่งก่อน จิกเบิ่งก่อน โอ้ ผมย่านครับพี่น้อง ผมหวาดเสียวนำเพิ่นครับ โอ้ย ใจวีใจว่อนครับ โอ้ ทักทายพี่น้องครับ ผมมาอยู่กับรถขุด HITACHI ครับพี่น้องตอนนี้ โอ้ย ผมย่านอีกคันหนึ่งอยู่ดอก ใจเย็นเด้อหลาย คนขับวัยรุ่นครับพี่น้อง ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆ อย่าลงไปเลิก หวาดเสียวครับ หวาดเสียว หวาดเสียวพี่น้อง ลมแฮงครับตอนนี้ โอ้ ลมแฮงขนาด โอ้ ครับผม ลูกชายวะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ก็ลูกชาย ขับเป็นขนาดนี้เนี่ย
แม่นบ่ครับ <laughs> โอ้ ครับ เอา พี่น้อง ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเด้อนะครับ ตอนนี้อยู่กับรถขุด HITACHI ZX ครับ โอ้ มองหันนี่ หัวใจตกไปอยู่ปลายตีนครับพี่น้อง แน่มึง ย่านขึ้นบ่ได้ครับ คันหนึ่งก็ยังบ่ทันได้เอาขึ้นอยู่ <laughs> โอ้
เนี่ยคือตาตำรวจไทย
แต่แม่นคือคันนี้นะ
อ๋อสายลุยครับพี่น้องตอนนี้อาจจะว่าได้บรรยายหลายนะครับ ตอนนี้เบิ้งน้องเพิ่นขับกันนะครับ
ที่สระแก้ววะนี่
โอ้มาแต่สระแก้วนะครับโอ้มาแต่ไกลเลย มาเมื่อไหร่ครับนี่เพิ่งมาบ่ โอ้25โอ้หลายมือแล้ว เอาติดตามครับติดตาม การเหตุการณ์เหตุงาน
ใจไหม
ตอนนี้เพิ่นว่าเป่งน้ำครับ จิกเบิ่งให้ดีเด้อจิกเบิ่งให้ดีเด้อ
จิกเบิ่งน้ำนะครับ โอ้น้ำเท่มากหรอไป
โอ้ โอ้ โหดโหดแห้ง HITACHI คันนี้ครับ เอาขึ้นขึ้นขึ้นเด้อขึ้นเด้อ ไปเด้อไปเด้อ ผมมาติดตามครับพี่น้อง เจ้เพิ่นมาตั้งแต่สระแก้วครับโอ้ เดินทางมาเหตุงานเหตุการณ์อยู่นี่
ไปลูกไป
โอ้สุดยอดว่ะ สุดยอดสุดยอดครับ
แรงแรง
แห้งอีหลียอมรับว่าแห้งอีหลี คันเป็นผู้อื่นบ่ขึ้นเด้อนี่
นี่ลาบอก
ถึงเอาขึ้นไม่ได้
ครับ โอ้ ลุยไปแล้วครับ เอาทักทายครับพี่น้องทักทายเด้อนะครับ
20
20 ปีบอกว่า โอ้แสดงว่ามันขับมาหลายปีแล้ววะ
10 กว่าปี
10 กว่าปีโอ้
อยู่กับรถตั้งหน่อย
เอออยู่กับรถมาตั้งแต่น้อยวะ เดี๋ยวขอหยาดยาง ถามไปกันเด้อ ลุยไปแล้วครับ <laughs> โอ้ผมยางมาท่านว่าคันนี้ แต่ว่า ก็คือว่า ต้องกั้นนะครับพี่น้องต้องกั้นน้ำแล้วก็สูบจังสี่นะครับ สูบน้ำ การบ่กั้นก็เฮ็ดงานบ่ได้นะครับ ถามว่าทุกคนอยากลุยแบบนี้บ่ทุกคนบ่ได้อยากลุยดอกนะครับ ทุกคนก็บ่อยากได้บ่อยากมีความเสี่ยง บ่อยากมีความเสี่ยงในการ ลุยน้ำครับ บ่ได้อยากเฮ็ดให้รถเกือบติดเกือบจม ก็ โอ้คุณยังลุยไปต่อครับ ยังลุยไปเหมือนเดิมเลยครับ พูดย่างไปเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวผม พาพี่น้องติดตามผลงานของการขับรถเพิ่นนะครับ โอ้แห้งหลายครับ ตัวเดินแรงหลาย สำหรับฮิตาชิคันนี้นะครับ โอ้ขึ้นได้แล้วขึ้นมาจากน้ำแล้วครับ โอ้ยสัมผัสเนี่ยไอ้สัมผัสคนขับซะก่อน <laughs> เอาขึ้นมาจอดนะครับขึ้นมาจอดอะไร สัมผัสเนี่ยนะครับพี่น้อง ผม เบิ้งว่าหันเนี่ยแหละผมหายใจบ่ทั่วท้อง หัวอกกันเป็นตะแกนี่แน่ๆๆไอ้ลงทานนั่นที่ละ ยังอีละ โอ้ เอาแต่งท่านขึ้นเนี่ย เห็นรถเป็นแบบนี้นี่ หัวใจนี่หายหักว่ำเลยพี่น้อง แน่เบิ่งและกะ อ๋อตัวนี้มันอยู่ ข้างบนอยู่ดอกบ่ย่านนะครับ ตัวนี้มันอยู่ข้างบนอยู่ จมลงเรื่อยได้นั่น จมลงเรื่อยได้ เมื่อคืนเนี่ยนี่ โอ้ย ติดกันมาติดตั้งเครื่องนี่ว่าวะนี่ โอ้ เครื่องนี่เมื่อนาที่ บาดเสียวทออยู่ทั้งล่างครับ อยู่ทั้งล่างบาดเสียวกว่าหลาย เอาคือเป็นจังซี่ล่ะ โอ้ จำลิฟ โอ้ยตัวเดินแรงอยู่ครับซ้ำนี่ว่าย่านมาสั่นมา โอ้ครับพี่น้อง ทักทายทักทายครับ
โอ้ หลังจากเมื่อกี้ที่ เหยียบ
เอา
เจอครับ
ขุดตั้งหน้าเจ้าของออกก่อนนี่ บอกให้มันขุดตั้งหน้าออกก่อน ครับพี่น้องมีแต่คนติดตาม มันสิขึ้นให้บ่ล่ะ คือบ่ ตักหน้าเจ้าของออกก่อนนี่ กะบ่แม่นไว้สันสีเนาะครับเนาะพี่น้อง บ่มาเก่งเก่งกว่าเขานะครับ เพราะว่า แต่ว่าในการเห็น รถติดนี่ที่งานเฮาก็เห็นหลายนะครับ บางทีก็คิดได้ว่า สมควรเอาตัวไหนออกก่อน มันยังสิขึ้นนะครับก็พยายามอยากบอกน้องเพิ่นเพราะว่าน้องเพิ่นอายุ21นะ20 21วัยรุ่นนะครับใจร้อนๆนิดหน่อย ก็ พยายาม save ไว้ให้ดีที่สุดนะครับ ตูดตูด ครับเป็นด้วยกันเป็นวะครับ ครับเป็นเป็นวะ นี่เป็นแฟนกันเป็นวะครับ โอ้เป็นแฟนกันครับ <laughs> นี่ครับเป็นเหมือนกันนะครับ ผู้หญิง <laughs> เอากลับทางเก่ากลับทางเก่า กลับทางเก่าก่อนครับ เดี๋ยวเปื่อนเดี๋ยวเปื่อนโอ้เปื่อนเลย เอาแบบนี้ขึ้นครับแบบนี้ขึ้น อ๋อดากอาจจะเปื่อนนิดหน่อย แล้วก็โกยดินข้างหน้าออกก่อน โกยดินข้างหน้าออกก่อนน่ะ